สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสอนการแต่งหน้านะคะ ลุคไปเรียนวันนี้ค่ะ ดิฉัน นายสิทธินันท์เครือเนตร
ดิฉันนางสาวปริศนาอาจหารค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เขียนคิ้วก่อนนะคะ เขียนให้พอดีนะคะแบบไม่เข้มมากค่ะ อันนี้ก็ลงตานะคะ เอาแบบเบสกับสีตาแล้วนะคะ แก้มเราจะลงสีอ่อนๆนะคะ แบบให้เหมาะกับหน้านะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นลงสีปากค่ะ เอาเป็นแบบนี้นะคะ ของเซเว่นค่ะ ค่ะ เราจะลงแบบนี้นะคะ เอาเบาๆพอค่ะ พวกเรานะคะ ก็ขอจบลุคการแต่งหน้าของวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ